การแก้ไขปัญหามันสามารถหาทางออกไม่ใช่แก้ปัญหาเรื่องเดียวแต่ไปสร้างปัญหาให้อีกกลุ่มหนึ่ง
เทศบาลเนี่ยมีการที่จะยกระดับถนน โดยเป็นการแก้ไขแบบง่ายๆ ว่าเมื่อถนนมันท่วมก็ยกถนนให้มันสูงซะเพื่อที่จะให้คนสัญจรบนถนนได้ แต่ไม่ได้นึกว่าหมู่บ้านน่ะมันตกอยู่จมอยู่ใต้น้ำแล้วคนจะอยู่ได้ยังไงสองโครงการที่กำลังทำเกิดขึ้นทุกวันนี้เราไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีโครงการนี้อยู่ แล้วอยู่ๆก็ทำขึ้นมาโดยที่ตั้งตัวไม่ติด
การประชาพิจารณ์ที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานของรัฐเป็นผู้จัดทำเองว่ารับฟังความคิดเห็นอะไรยังไง สิ่งที่เราเคยเห็นมาเนี่ยไม่ได้มาถามพื้นที่นี้ไปถามพื้นที่อื่นเรามาอ้างว่าเราทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันมีทางออกซึ่งไม่ต้องยกถนนก็ได้ แล้วมันใช้เงินน้อยกว่า ทางออกที่ดีก็คือการที่ขยายปั๊มน้ำการที่ขยายท่อระบายน้ำการที่เพิ่มจุดสูบน้ำปัญหาทางเศรษฐกิจมันก็จะได้รับผลกระทบน้อยลง ปัญหาทางสังคมก็ได้รับผลกระทบน้อยลง ประหยัดงบประมาณของรัฐด้วย
ฝนตกลงมาในพื้นที่นี้นะครับ สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำที่เครื่องสูบน้ำสูบออกได้เนี่ยน้อยกว่าที่ฝนตกลงมา ห้า เท่า แต่การแก้ปัญหาด้วยการยกถนนเนี่ยครับ ยกให้หนีน้ำท่วมแต่ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องน้ำที่มันท่วมลงมา ปัญหาคือเขาสูบน้ำออกไม่ทัน แก้ปัญหาด้วยการติดเครื่องสูบน้ำเนี่ยราคาถูกกว่าใช้เวลาน้อยกว่ายกถนนต้องหลายเท่า ไม่กระทบชาวบ้าน ถนนเส้นนี้ข้างในยังมีคนอยู่อีกเป็นหมื่นๆคนเลย
การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันสามารถหาทางออกที่ลดความเดือดร้อนของคนที่ได้รับผล แต่วิธีการยกถนนป้องกันน้ำท่วมนี่มันเป็นการคิดที่ง่ายๆ ก็เหมือนกับเราก็ยกถนนหนีน้ำแต่มันเกิดผลกระทบเยอะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหน่วยงานใดที่จะทำเนี่ยมันควรจะคิดไม่ใช่แก้ปัญหาเรื่องเดียว แต่ไปสร้างปัญหาให้อีกกลุ่มหนึ่งคำถามก็คือแล้วผลประโยชน์คนที่เขาเสียสละเราจะเยียวยาเขาอย่างไง
เขาขอเราห้าข้อ ซึ่งเราดำเนินการให้เขาสี่ข้อ ข้อที่หนึ่งที่เราไม่ไม่สามารถดำเนินการให้ได้ก็คือลดระดับถนน พื้นที่ในประชานิเวศเนี่ยมันเป็นแอ่งกระทะ เราจำเป็นจึงต้องยกถนน คือให้ประชาชนทุกคนได้ใช้ประโยชน์จริงๆ ถนนเส้นนี้เนี่ยมันจะเป็นทางเชื่อมสองเส้น คือประชาชื่นกับติวานนท์ แล้วมันยังสามารถขึ้นไปทางด่วนงามวงวานได้
ถ้าเราไม่สร้างเราไม่ทำโครงการนี้เวลาฝนตกหนักประชาชนก็จะเดือดร้อนอย่างนั้นแต่ถ้าโครงการนี้เราดำเนินการต่อเนี่ยมันจะลดปัญหาน้ำท่วมการที่เรายกถนนขึ้นมาเนี่ยแต่เราเพิ่มท่อน้ำเนี่ยจะท่วมหรือไม่ท่วมเนี่ยมันอยู่ที่การระบายน้ำกับการสูบน้ำออกจากพื้นที่ซึ่งเทศบาลได้วางโครงการบ่อสูบน้ำสถานีสูบน้ำไว้อยู่หลายจุดก็ได้ประสิทธิภาพช่วยหมู่บ้านประชานิเวศสองนี้ได้เยอะเหมือนกัน
ทางออกที่น่าจะดีกว่านี้ก็คือว่าเอาความเสียหายที่เกิดขึ้นมา แล้วทางเทศบาลเองเวลาที่จัดทำเรื่องพวกนี้ต้องจัดทำระดับของผลกระทบความเสียหายในทุกด้านที่จะเกิดขึ้น และมีการวางแผนในการชดเชย เพราะหากไม่ทำความเดือดร้อนเขามันไม่ขนาดนี้ แต่พอทำความเดือดร้อนเขามากขึ้น แต่มันไปผ่อนเบาความเดือดร้อนของคนอื่น ระหว่างที่นำเสนอทั้งแบบของการก่อสร้าง แบบของการที่จะแก้ปัญหาบริการสาธารณะในภาพรวมใหญ่ สร้างผลกระทบให้กับคนกลุ่มหนึ่งนั้น เมื่อทำเช่นนี้แล้วจะต้องชะลอระหว่างนี้